หลายฝ่ายสงสัยว่านายหัวใบพลูไม่น่าจะรอดจากคดี สี่สิบสี่ สสของอดีตพรรคก้าวไกล ถ้าย้อนดูคลิปเก่าของหลงมาข้าพเจ้าเคยประกาศต่อเขาว่านี่คือบุคคลซึ่งเป็นที่รักของฝ่ายความมั่นคง ช่างย้อนแย้งกระไรมาก เพราะขณะที่ฝ่ายหนึ่งกำลังอยากจะปราบโค่นล้มเขาให้ได้ แต่รังสิมันต์โรมดูเหมือนจะเกิดมาเพื่อยืนอยู่บนท้าทายจริงๆ เขามีดวงชะตาอย่างนั้นและเราได้ทำนายไว้ แม้ดูเหมือนจะยืนอยู่ปากเหว เพียงฟาดลงดาบเดียวเขาก็ล้มคลืนลงได้ แต่อย่าหมายว่าจะทำให้รังสิมันต์โรมล้มหายตายจาก โดยเฉพาะในปีนี้ปีที่พรรคประชาชนกำลังย่างเข้าสู่คราดของการได้ผีโขมดราหูมาเป็นมนตรี เรื่องเทาๆบัดสีของอาชีพคอลเซ็นเตอร์จะถึงคราวสุกงอมและสมยอม ตีแผ่ตัวเองผ่านพรรคประชาชน ราวกับจะให้คุณแก่พรรคนี้ ขนาดมือปราบหลิวมาทำของตัวเอง หวังจะโอละพ่อแต่กลับเข้าทางพรรคประชาชน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไม่ถึงคราชีวาจะอาสันเรื่องบางอย่างก็อาจบิดบังหรือเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่สำหรับบุคคลที่จะเกิดมาและเฉิดฉาย ประหนึ่งเป็นผู้นำของวงการความมั่นคง แม้ไม่ได้เรียนจปรมีฐานอำนาจมหาดไทยหรือกองทัพ แต่เมื่อเขาเป็นนักรบ รังสิมันต์โรมผู้นี้ก็ทำให้เห็นว่าคนเราเท่าเทียมได้โชคดีอัศวินทัศนา